สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นห่วง ทรงห่วงใยตลอดเวลา ท่านได้สอบถามสถานการณ์ ไปที่แม่ทัพทุกวัน โดยให้ท่านกองงานของท่านได้สอบถามสถานการณ์แม่ทัพรายงานทุกวัน นั้นสิ่งเหล่านี้คือจอมทัพไทย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์แล้วพระมหากษัตริย์จะเป็นองค์นำกองทัพ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม เพราะนั้นพี่ๆทหารทุกคนสละชีพเพื่อชาติพร้อมทุกคน และปัจจุบันนี้เราก็ยังอยู่หน้าแนว สถานการณ์จะยังไงเราก็พร้อม จะยุติก็ได้ จะรบต่อก็พร้อม